รับเลยดีกว่าอ่า
รับได้เลย โปรโมชั่นก็คือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนเดิม
ครับ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำรับรถเลยโอ้โห
ใช่ใช่ครับ ไม่ต้องรอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
แล้วตัวน้อยตัวนี้ชื่ออะไรนะ
น้องกวางตุ้งอายุหนึ่งขวบครับ
อันนี้เป็นสอนเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เป็น ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ครับ
วันนี้เราจะมาบอกข้อแตกต่างของตัว Ativ Ativ มันมีทั้งหมดกี่รุ่นคุณเหลียง
ครับ Ativ จะมีทั้งหมด สี่รุ่นย่อย
สี่รุ่นใช่ครับ
นะครับเริ่มต้นที่สปอร์ต
อ่า Sport Smart Premium แล้วก็
Smart Premium
Premium Luxury อ่า
Luxury ซึ่ง สี่ รุ่นนี้ที่โชว์รูมของเราเนี่ยไม่เคยมาจอดพร้อมหน้าพร้อมตากันครบ สี่ รุ่นเลยนะ
ใช่ เราก็เลยจะมารีวิวว่าแต่ละรุ่นเนี่ย
ครับ อะไรแตกต่างกันบ้าง
อ่า ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Ativ สี่ รุ่นนี้นะฮะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยไหม
โอเค ตามมาดูเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรุ่นท็อปสุด Premium Luxury กันก่อนเลยดีกว่า
อืม
สังเกตดูว่ามันจะมีเซ็นเซอร์รอบคันเห็นไหมสองรุ่นบนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ ไฟหน้า แอล อี ดี มันมีตั้งแต่รุ่นรุ่นตัว Smart อยู่แล้วนะครับ
ใช่มันมีตั้งแต่ตัวตัวที่สอง
หน้าตามันเหมือนกันอยู่แล้วภายนอกเนี่ยอย่างเช่นกระจังหน้ากันชนหน้าฝากระโปรงหน้าแม้กระทั่งล้อแม็กนะ
ใช่ครับเนี่ย
ก็แม็กขอบสิบหกขนาดเดียวกันหมดเลยนะ
ลายเดียวกันด้วย
ใช่แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยภายนอกดูยากมากอ่ะ
ใช่ แต่ว่ามันจะมีกระจก
สังเกตดูกระจกจะเป็นสีดำเงา
อืม
นะครับส่วนไอ้กล้องมองรอบคันที่คุณโอว่ามาเนี่ยจะมีในเกรดสองเกรดบน
ตั้งแต่ตัวรองท็อปขึ้นไป
อ่าก็คือพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury จะมีกล้องมองรอบคัน
ใช่ครับ
นะครับ
มาดูราคาหน่อยไหมคุณเหลียงราคาอยู่ที่
อ่ะ
เจ็ดแสนหกพัน บาทคุณเหลียง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม แต่มันเป็นสีขาวมุก
นะครับ พอดีคันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับก็เลยมีเพิ่มมาอีก เจ็ดพัน
แล้วก็โอ้ประหยัดน้ำมันเยอะเลยนะ
นะครับ
ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร
อ้าวโอ้โหอันนี้มันเป็นเครื่อง
อ่าใช่ไหม
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อีโคคาร์อยู่แล้วนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ
อืม ภายนอกเนี่ยความต่างแทบจะดูไม่ไม่ออกเลยใช่ไหมคุณเหลียง
ใช่แม้กระทั่งไฟท้ายกันชนท้ายนะครับมันก็เหมือนกันนะ
เออใช่เห็นปะมี
เนี่ยแต่สังเกตดูเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ท้ายรถจะมีอีกสี่จุด
มี สี่จุดใช่ครับ
นะครับ ซึ่งมีในเกรด Premium Luxury และพรีเมียมเท่านั้นนะไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบ sequential นะครับ
อืม
ซึ่งจะมีเฉพาะสองรุ่นบนก็คือพรีเมียมและ Premium Luxury เท่านั้น
แล้วก็ใช่ กล้องมองหลังเนี่ยมีตั้งแต่รุ่น Smart ขึ้นไปเลยนะคุณเหลียง แทบจะทุกยี่ห้อนะ ถ้ามีกล้องมองหลังก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ ถ้ามีเซ็นเซอร์ก็จะไม่มีกล้องมองหลัง
รุ่นนี้เป็นไง
มาครบเลย
ภายในสีแดงนะครับอยู่ในเกรด Premium Luxury เท่านั้นนะด้านข้างตรงนี้นะฮะสังเกตดูจะเป็น piano black มีหน้าต่างไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าก็ได้แบบออโต้ด้วยนะครับแล้วก็มี center lock มาให้นะครับระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้วยนะครับ
อันนี้ เอามือออก อืม ก็คืออันนี้ใช่ไหมคุณเหลียง
ใช่ครับซึ่งระบบตัวนี้จริงๆมีมาตั้งแต่เกรด Smart เลยนะ
อันนี้ตัวปิดเซ็นเซอร์หน้า แล้วตัวนี้อ่ะคุณเหลียง
ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็น Auto Stop Start System เครื่องยนต์ติดดับอัตโนมัติเวลาติดไฟแดง
โอ้ สตาร์ท อ่า ก็จะประหยัดน้ำมันไปอีก
นะครับ ไฟสูงเปิดปิดออโต้
ฟังก์ชันนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น
ฟังก์ชันไหนครับคุณโอ
Cruise Control
มันจะมีเฉพาะพรีเมียมและ premium luxury ครับสองรุ่นบน ความเร็วของรถยนต์ของเราเนี่ยสามารถแปรผันตามรถคันหน้าได้
ใช่ครับ สามารถเบรกได้ถึงศูนย์เลยใช่ไหม
เป็น all speed นะครับ ก็คือจนถึงจุดหยุดนิ่งเลย
อืม Ativ ทั้งหมดเป็น push start แล้ว
ครับ ได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยเหรอ
แล้ว ใช่ครับ
แล้วระบบ Push Start นี่เท่มากเลยนะ คือคุณแค่พกกุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อ
อืม
ก็ใช้ปลายนิ้วสัมผัส ตั้งแต่เปิดล็อกรถ ตั้งแต่สตาร์ทรถได้เลยเท่มาก
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Air Auto คุณเหลียง
ใช่ครับ ก็จะมีในเกรดพรีเมียมและ premium luxury
เพิ่มเข้ามานี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
เป็นระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ มันมีฟังก์ชันอีก สอง ตัวคุณโอที่ต้องซื้อ premium luxury เท่านั้นนะ แถบไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light เส้น นี้
Ambient Light ตรงนี้อ๋อ
อ่า เส้นเนี้ยเส้นที่อยู่บนคอนโซลคอนโซลหน้าเนี่ย
มันสามารถปรับสีได้ด้วยนะที่คุณเหลียงดู
มีปุ่มปรับสีใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
มันได้ทั้งหมดกี่เฉดสีนะ
โอ้หกสิบกว่าสีอะ
เยอะนะ
นะลำโพงของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นลำโพง Pioneer นะครับ ซึ่งมีเฉพาะ premium luxury รุ่นท็อปสุดรุ่นเดียวเท่านั้น เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจะมีเฉพาะ สอง รุ่นบนนะครับ ก็คือพรีเมียม
ก็คือพรีเมียมกับ premium luxury
และ premium luxury นะครับ
แล้วก็เบรกโฮด้วยนะ
มีปุ่มเบรกโฮด้วยใช่ครับ
อืม ไปดูตัวรองท็อปดีกว่า
ไป
ว่าอะไรมันหายไปเนาะ
ไปไป
มาถึงอีกตัวคุณเหลียงตัวรองท็อปก็คือตัวพรีเมียม
ครับ ครับ ครับ
หน้าตาเหมือนกัน มีเซ็นเซอร์เหมือนกันเลยเห็นป่ะคุณเหลียงเซ็นเซอร์หน้าเหมือนกัน ภายนอกที่เห็นได้ชัดก็คือกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง ขอดูด้านหลังซิว่าเขามีเซ็นเซอร์หรืออะไรไหมคุณเหลียง
เหมือนกันจริงๆอ่ะลองดูลองดูเหมือนกันไหม
โอ้เซ็นเซอร์ก็เหมือนกันคุณเหลียงเนี่ยมีกล้องหน้าด้วยนะ
เห็นไหม เสาอากาศครีบฉลามก็เหมือนกันเห็นไหม
ต่างกันแค่กระจกมองข้าง
อย่างเดียว
แค่นั้น ตัวนี้นะคุณเหลียงลืมบอกราคาไปอยู่ที่
ครับ
หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท เพราะว่าเป็นสีขาวมุกคุณเหลียง
อ๋อ
เออ ภายในนี่นี่ไง
ภายในนี่เห็นชัดเลยไหม
ภายใน ใช่ ภายในนี่เป็นสีดำนะ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาล แผงประตูเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะ แต่ว่าเบาะเนี่ยเป็นสีดำ
นะ ภายในเป็นเบาะสีดำแล้วก็โทนสีดำหมดเลย
อ๋อ
นะครับลำโพงจะไม่ใช่ของ Pioneer ละ
ambient light ตรงคอนโซลตรงนี้จะหายไป
ถูกต้องครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าอยู่ตรงตรงนี้แทน
ตัดไฟบนคอนโซลออกนะครับเหลือตรงช่องฐานเกียร์อย่างเดียว
อ๋อ เหลือแค่ตรงนี้ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ชอบภายในสีแดง
เออ
คุณลูกค้าซื้อพรีเมียมธรรมดาเลยเพราะว่าฟังก์ชันมันเหมือนกันหมด
ใช่ คล้ายๆกันเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ได้ภายในสีดำ
อ่า
นะครับ
โอเค นั้นเราไปดูตัว
ไป
smart ดีกว่า
ไป
อ่า มาถึงตัว smart แล้วคุณเหลียง ตัวเซ็นเซอร์ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
ไฟหน้ายังยังมี แอล อี ดี Light Guiding
ไฟหน้าเหมือนกัน
ก็คือเหมือนกับตัวพรีเมียมและ premium luxury
อ่า
นะครับ
กล้องมองรอบคันจะหายไปละ
เพราะว่ามันต้องเป็นพรีเมียมไงพรีเมียมขึ้นไปสองเกรดบนถึงจะมีกล้องมองรอบคัน
อืม มันถึงจะมีเนาะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่สุดไปด้านหลังหน่อยด้านหลังมีอะไร
ใช่ เพราะว่าทุกอย่างด้านข้างอะไรเหมือนกันหมดเลยนะ มี
ใช่ครับ
มีครีบฉลามอะไรเหมือนกัน
ครับ
ข้างหลังเซ็นเซอร์หายไป
เซ็นเซอร์หายไปสี่จุด
แต่ว่ากล้องมองหลังยังอยู่
ไฟเลี้ยวจะไม่ใช่ sequential แล้วจะไม่ใช่ไฟวิ่ง เป็นไฟกระพริบธรรมดา
อื ม ธรรมดา
นะครับ ก็คือตั้งแต่เกรด Smart และสปอร์ตลงไปเนี่ยจะเป็นไฟ
ก็จะเป็นไฟธรรมดา
ไฟเลี้ยวธรรมดา
ความต่างก็จะประมาณนี้เนาะคุณเหลียง
ประมาณนี้ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่า
ได้ครับ
พอมันเป็นตัว smart ปุ๊บแผงประตูตัว piano black หายไป
นี่
ก็จะเป็น
ตัวแผงตัวนี้จะไม่ใช่ piano black แล้ว
เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกสีดำสังเกตดูแผงควบคุมต่างๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะ
อ่าใช่ครับ ตัวนี้ปุ่มที่หายไปคือปุ่มอะไรคุณเหลียง
ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์รอบคันหายไปอ่ะ
เพราะว่าเป็นนอกจากตัวเซ็นเซอร์หายไปแล้วก็ยังมี
ปุ่มเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติหายไป
หายไป ตัวนี้จะไม่มี cruise control เนาะ
นะนี่ไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับ สังเกตดูไม่เหมือนกันนะ
อืมแล้วก็ตัวปุ่ม
ไม่เหมือนกัน
Around View Monitor ก็ไม่มี
Around View Monitor กล้องมองรอบคันไม่มี
ไม่มี ไม่ใช่ Air Auto นะ ตอนนี้ก็เป็น manual ธรรมดา
จริงๆ มันก็กึ่งๆ auto นะ เพียงแค่ว่ามันตั้งอุณหภูมิไม่ได้
ใช่ครับ แล้วก็ปุ่มตัว พี เอ็ม สองจุดห้า หายไป นี่ไงเบรกมือ
อ๋อ เบรกมือกลับมาเป็นเบรกมือแบบธรรมดา
อนาล็อก อนาล็อก
อนาล็อกแล้วนะ
อ่า ไม่มีค่ะ
ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีปุ่มเบรกโฮ
ไฟฟ้าแล้วก็ไม่เบรกโฮ
ตัวเนี้ยเกรด Smart นะครับ
อืม
จนถึงพรีเมียมและ Premium Luxury เนี่ยสามรุ่นบนเนี่ย จะได้เรือนไมล์ดิจิตอลตัวเนี้ยมันจะมี
เป็นดิจิตอล
Android Auto Apple CarPlay
เปิดคาเพย์อ่า
นะครับสามารถเชื่อมต่อเครื่องเสียงกับโทรศัพท์มือถือได้ เอาไว้ดูแผนที่นำทางโทรออกด้วยเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาไว้ search ข้อมูลผ่านหน้าจอเครื่องเสียงรถยนต์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้
ใช่ดู Google Map ได้ Apple CarPlay Android Auto อืม
แล้วก็ถ้าซื้อรถกับเหรียญกับโอนะ เดี๋ยวทำให้ดู YouTube ได้ด้วยนะ
ดู YouTube ได้ด้วยเนาะ
อ่า
อ่า แล้วก็มีอันนี้เพิ่มเข้ามา
กล้องบันทึกภาพหน้ารถ
อันนี้จะมีทั้งสามเกรดรุ่นนะ แต่ถ้ารุ่นสปอร์ตไม่มีเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อ่า ก็คือกล้องบันทึกภาพหน้ารถเนี่ยมีตั้งแต่เกรด Smart ถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
จนถึงพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury เรียกว่า
ใช่
สามรุ่นบนเนี่ยไม่ต้องไปซื้อกล้องหน้ารถติดแล้วมันมากับรถ
ใช่ ใช่ครับ โอเคถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากรู้ว่าความต่างของมันเป็นยังไง
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัวสปอร์ตอีกรุ่นหนึ่งรุ่นสุดท้ายละ
อ่าไป
มาดูตัวสุดท้ายละตัวเริ่มต้นเลยตัวราคาที่บอกว่าประหยัดสุด
โอเค
ไฟหน้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนสามตัวที่ผ่านมาละก็จะไม่มีตัว
ครับ
Light Guiding
อ่า ถูกต้องครับแอล
นะ
อี ดี Light Guiding
เนี่ย
นะครับ
หายไปแล้ว
มันจะกลายเป็นแถบโครเมียมเห็นไหม หน้าตามันจะคล้ายๆกับตัว Smart นะเพราะมันไม่มีเซ็นเซอร์เหมือนกัน
หน้าตาคล้ายๆกัน อืม อืม
นะครับ
เอาจริงๆนะ รอบๆคันเนี่ย แทบจะไม่ต่างอะไรเลยนะ
ดูยากนะ
เรามาดูราคาที่ที่บอกว่าราคาแบบประหยัดสุดเลย
อ่า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อืม ไม่แพง
รุ่นเริ่มต้นเลยนะ อันนี้
ห้าแสนสี่
ใช่ครับ
ตีซะห้าแสนห้านะ
ใช่ครับ
ขอดูรอบคันหน่อย
อ่า หลอดไฟธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่ sequential ไม่ใช่ไฟวิ่ง
อ่าใช่ครับ
นะครับตัวไฟเลี้ยวมันอะนะครับ
อืม
เซ็นเซอร์ไฟหลังก็ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีกล้องด้วย
อ่า แล้วก็ตัวคิ้ว
อ่า ตัว คิ้วไม่เหมือนกัน
คิ้วมันจะเป็นดำด้าน
ใช่ปกติมันจะเป็นดำเงา
นะ อ่าเสาอากาศ
ที่ฉลามหายไป
เสาอากาศครีบฉลามไม่มีแล้วนะ เห็นไหมจะเป็นเสาอากาศธรรมดานะครับ
อื ภายในคุณเหลียงแผงประตูปุ่มกระจกมองข้างพับไฟฟ้าหายไปตอนนี้กลายเป็นแค่พับมืออย่างเดียว
โอเคก็คือปรับไฟฟ้าได้แต่ว่ายังพับด้วยมือ
อืม ใช่ครับตัวปิดเซ็นเซอร์ที่หายไป
นะครับ อ๋อเหมือนกับตัว Smart ไง
แล้วก็ไม่มีตัวปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติหายไป ว่ามีอะไรหายไปอีกอันนึง
ระบบความปลอดภัยก่อนการชน
อ่าหาย
Toyota Safety Sense นะครับจะไม่มีในเกรดสปอร์ตนะครับเพราะมันเริ่มต้นตั้งแต่เกรด
หายไป
Smart ครับคุณโอสองระบบนี้นะฮะก็คือ
อืม
ที เอส ซี กับ วี อาร์ ซี
ยังอยู่
ยังอยู่แล้วก็เครื่องยนต์ติดดับอัตโนมัตินะครับตอนติดไฟแดงเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง
อืม ก็ยังอยู่
มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่พวงมาลัยนี่ดู
เฮ้ยพวงมาลัยมันเป็นยูริเทนนี่เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ปุ่มหายไปหมดเลย
<laughs> เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เหลือโหมดการขับขี่
อ๋อโหมดการขับขี่แบบประหยัดหรือว่า power mode ใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงยังอยู่
อ๋อก็ยังใช้ได้อยู่
อ่า มาดูเรือนไมล์เรือนไมล์ตอนนี้เขาเป็นแบบอนาล็อกไม่ใช่ดิจิตอล
หน้าจอมันอะเล็กลงแต่ตัวตัว
อืม
body มันอะเหมือนกับเท่าเดิมนะ
อืม
Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อกับมือถือเป็นแผนที่นำทางได้
อืม
โทรออกด้วยเสียงได้นะครับใช้งานได้ปกติเหมือนกันหมดระบบ
ได้หมดเลย
T-Connect มีตั้งแต่เกรดเริ่มต้นนะ
แต่ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่างที่บอก นี่ push start
เป็นเบรกมือธรรมดา
เบรกมือธรรมดา
นะครับ
แล้วก็ที่คุณเหลียงบอกว่ามันจะไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถนี่
หน้ารถ นี่กล้องบันทึกหน้ารถหายไปแล้วเห็นไหม
หายไปไม่มีแล้ว แล้วก็ที่เรานั่งอยู่
เป็นเบาะผ้าครับ
ประมาณนี้เนาะความต่างของรถแต่ละรุ่นของ Ativ
ใช่ครับ
เราก็พาไปดูทั้งหมดเลยนะสี่รุ่นแล้วนะคุณเหลียงเราควรเลือกใช้แบบไหน
รุ่นไหนแตกต่างกันยังไงอะไรหายไปบ้างอะไรมีบ้างในรุ่นไหน
ใช่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวาสิ้นปีปีใหม่เนาะถ้าใครสนใจกำลังมองหารถที่อยากจะขับกลับบ้านช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่แล้วมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอ
อ่ะอะไรคุณโอ
ตอนนี้นะครับเอ่อตัว Ativ ทั้งหมดนะครับ รับรถไม่นานแล้วนะ
รับเลยดีกว่าอ่า
รับได้เลย โปรโมชั่นก็คือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนเดิม
ครับ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำรับรถเลยโอ้โห
ใช่ใช่ครับ ไม่ต้องรอแล้ว
แล้วเงื่อนไขเป็นไงครับ
เงื่อนไขนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลูกค้านะครับ มีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน สอง ปีเนาะ
ครับ
สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้
อ๋อเจ้าของรถคันเก่า
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ต่อไปครับ
อย่างที่สองเป็นพนักงานบริษัทนะครับทำงานเกิน สอง ปีนะครับ เป็นรถคันแรกก็ได้นะคุณเหลียง รับเงินผ่านบัญชี มี statement มีสลิปเงินเดือน
อ๋อ พนักงานบริษัท
อ่าหักเงินผ่านบัญชีนะ
ครับผม
อันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้เหมือนกัน
โอ้ดีอ่ะ
แล้วอย่างที่สามอะครับ คุณเหลียง
เจ้าของบ้านครับ
อืม
เจ้าของบ้านสามารถนะครับมาซื้อ Ativ นะครับ
อืม
ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำได้ด้วยนะนอกเหนือจากเงื่อนไขนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกณฑ์ไฟแนนซ์ปกติ
อืม
ซึ่งลูกค้าจะดาวเท่าไหร่หน้าที่การงานอะไรก็ตาม
อืม
ยังไงก็ต้องผ่านเกณฑ์ไฟแนนซ์อยู่แล้วนะฮะเกณฑ์ไฟแนนซ์เช่นอะไรบ้างครับ
ใช่ครับก็ อย่าติดแบล็คลิสต์อย่าติดบูโร
อ่า
มีรายได้สองเท่าของยอดผ่อน
อ่าเป็นรายได้หักภาระแล้วนะ
อ่าแล้วมี ใช่ครับ ต้องหักภาระแล้วด้วยนะ
นะครับแล้วก็ต้องมีการเดินบัญชีให้สอดคล้องกับรายได้
อ่า อืม
นะครับอย่างสุดท้ายขอมาเซ็นที่เราที่แรก
ใช่ครับ ขอที่แรกเลย
นะครับ เนื่องจากว่าไปเซ็นที่อื่นมาก่อนแล้วไม่ผ่านเนี่ยมาเซ็นที่เรามันก็ออกผลเหมือนเดิมไม่ผ่านเหมือนกัน
อืม
นะครับ ประมาณนี้ก็อันนี้เป็นเกณฑ์ไฟแนนซ์คร่าวๆนะ
อ่าใช่ครับ
ยังไงถ้าถ้าเกิดสงสัยตรงไหน แนะนำให้ติดต่อสอบถามมาทางเหลียงกับโอนะครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ ทุกแพลตฟอร์มสามารถดูและเจอเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับ ครับ มีเคสตรงไหนสงสัยเนี่ยสอบถามได้เราดันเคสได้
อ่าขอให้มาจัดไฟแนนซ์ที่เราที่แรกก่อน
นะฮะ ใช่ครับ
โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดหัวใจให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีอี
รอชมของดีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกวางตุ้งบ๊ายบาย
บ๊ายบายกวางตุ้งบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย มาช่วยหากินเลย
<laughs>